สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันรอบสองนะครับท่านเทปนี้อาจจะดิบนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าโปรแกรมตัดต่อมีปัญหานะครับท่านผู้ชม โดยวันนี้มีสถานการณ์โพลเถื่อนมาอัปเดตอีกรอบนะครับท่านผู้ชม โดยเป็นโพลที่ไม่ทราบว่าสลิมลอดช่องสร้างขึ้นหรือเปล่านั้นโดยนิด้าโพลก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่เคยกระทำโพลดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมโดยโพลที่ว่านี้บุคคลที่ประชาชนหลายอยากให้เป็นนายกต่อไปอีกยี่สิบปีคือใครบ้างนะครับท่านอันดับหนึ่งเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมเก่งเหลือเกินนั้นนะครับท่านล้ำสุดๆมาก่อนกาลเวลานั้นได้ไป เก้าสิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณหญิงสุดารัตน์ก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะศูนย์ เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่แน่ใจ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ลากรถถังไม่ได้ลากเก้าอี้มานั้นได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับท่านผู้ชมก็เป็นโพลเถื่อนอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยแนวหน้าแจ้งเข้ามานิด้าโพลชี้ผลสำรวจบุคคลที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกยี่สิบปีเป็นข้อมูลเท็จนะครับท่านโดยแจ้งเข้ามาเมื่อวันยี่สิบสามพฤศจิกาครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวว่าถ้าเกิดอยู่ไปอีกยี่สิบปีนั้นไอคนที่ได้คะแนนสูงที่สุดนั้นอาจจะรีบด่วนตายไปก่อนหรือเปล่านั้น ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชม โดยบุคคลที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกตอนนั้นว่ามาจากการสำรวจของนิด้าโพลและมีการแชร์กันอย่างกว้างขวางเลยนะครับท่านผู้ชม ทีมสำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จครับท่านเอาละเว้ยข้อมูลเท็จนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากนิด้าโพลไม่เคยทำการสำรวจในหัวข้อดังกล่าวท่านสามารถตรวจสอบผลการสำรวจของนิด้าโพล ได้ที่เว็บนี้ได้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมก็ทำให้ประดักประเดิกอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยมัน ถ้าเกิดเป็นการ ไปสำรวจจริงนั้นก็อาจจะไปสำรวจในค่ายทหารหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ครับท่านมือขวาของดรทักษิณชินวัตรนั้นได้ มีการแพร่ออกมาว่าจะไปสร้างพรรคใหม่นะครับท่านผู้ชมและอันนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามาชัดแล้วมือขวาทักษิณลุยทำพรรคแน่อดีตคนไทยรักไทยเผยคอนเซปต์นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะรวมถึงหมอมิงนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชหมอเลียบ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีครับท่านและอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย แล้วก็ ที่ขาดไปไม่ได้เลยนั้นฉายแสงอย่างต่อเนื่องครับท่านไม่ใช่แสงเลเซอร์นะครับท่านผู้ชมแต่เป็นจตุรนต์ฉายแสงครับท่านก็ ต้องจับตามองกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมส่วน กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยนั้นก็ได้ออกมา ชูป้ายครับท่านนำโดยเพนกวินอย่างที่แถลงเคียงบอกไปแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชม บอกว่าประยุทธ์ไอ้ควายไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีนะครับท่านโดยมีการบอกมามีการขับรถแห่นะครับท่านผู้ชมบอกว่าหกปีแล้วนะไอ้จุดจุดจุดนะครับท่านเป็นสอเสือแม่นอากาศผมก็ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้น อืมชูอืม เอาภาพขึ้นจอไม่ได้ทำไมว่าคอมมีปัญหา ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอกราบขออภัยด้วยครับท่านถ้าเกิดเสียอรรถรสในการรับชมนั้นส่วนตอนนี้ครับท่านม็อบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะมาเพิ่มขึ้นอยู่ชั่วนาตาปีและตอนนี้ก็ได้เปิดแคมเปญอยู่ที่ไหนก็ไล่รัฐบาลได้นะครับท่านขณะตำรวจทหารจัดกำลังคุมเข้มครับท่านโดยครบรอบหกปีรัฐประหารเครือข่ายนิสิตนักศึกษาโพทำกิจกรรมเชิญสัญลักษณ์หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมและกองทัพบกและ รถแห่ในกทม kick off แคมเปญ Mob from Home อยู่ไหนก็ไล่รัฐบาลได้ขณะที่ตำรวจทหาร จัดกำลังคุมเข้มสถานที่เชิงสัญลักษณ์ครับท่านโดยเผด็จการนี่มันจะกลัวกระดาษนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ครั้งก่อนที่ธรรมศาสตร์ออกมาแปลอักษรนั้นก็เป็นที่ประดักประเดิกอย่างเหลือกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วน ไอ้ชังชาตินั้นก็ออกมาคารากสังหาที่ยืนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม ก็ let it be ไปก่อนครับท่านและที่ขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผม ปฏิญาณตนแล้วว่า จะไม่อยากจะหยิบข่าวไอ้ตัวนี้มาทำนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็ออกมาหาที่ยืนไม่หยุดยั้งครับท่านนำโดยปารีณาหีบศพนะครับท่านผู้ชมอาจจะสอบตกในเร็วๆนี้ในการเลือกตั้งสมัยหน้าหรือว่าไม่แน่ใจครับท่านโดยนี่มันค่อนข้างที่จะเป็นบุคคลที่บอกตรงนะผม มากเหลือเกินครับท่านโดยไม่ทราบว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจ และวี มึงอย่าเพิ่งตายไอ้ไม่มีไม่มีไม่มีไทยรัฐแจ้งเข้ามาเอ้ยตาฝาดด้วยเฮ้ยโดยปารีณาเย้ยสสสอบตกหากยังไม่เข้าใจขยายพรกฉุกเฉินสมัยหน้าก็ตกอีกนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากปากของอีโง่ระเบิดหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยการเลียพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นก็ยังคงมีอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาแสดง อะไรที่ค่อนข้างที่จะทำให้ประชาชนหลายนั้นเรียกว่าโง่นั้นก็ต้องสงสารคนโง่กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่ามันยิ่งกว่านั้นครับท่านหลังจากที่ฟาร์มไก่มันโดนปิดไปนั้นก็เริ่มที่จะออกมาหาที่ยืนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม เป็นบุคคลที่ บอกตรงว่าอ่านปากนัชชานะคะ อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยเอโพสต์เฟซบุ๊กเย้ยฝ่ายค้านคิดได้แค่นี้เหรอ ให้สสสอบตกเรียงหน้ามาถล่มขยายพรกฉุกเฉินซัดหากยังไม่เข้าใจสมัยหน้าก็สอบตกกันอีกโดยเฉพาะสุรชาติเทียนทองน่าจะสอบตกทั้งชีวิตแต่วี มึงโง่เหมือนควายเอ้ยไม่มีไม่มีส่วนไอวีไอโง่เหมือนควายไม่มีนะครับท่านโอ้ยประธานตื่นยังวะเฮ้ยถอนคำพูดอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ขอข้ามผ่านข่าวอีเวนต์นี้ไปก่อนนะครับท่านโดยตอนนี้นั้นศิระนะภูเก็ตนั้นดูจะมีภาษี มากกว่านะครับท่านผู้ชมและการต่อพรกฉุกเฉินนั้นอาจจะทำให้ประชาชนหลายนั้นด่วนตายกันไปก่อนนะครับท่านไม่เคยใช่โควิดแดกหัวกระบาลแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่อาจจะเป็นเพราะ อดอยากตายครับท่านก็อาจที่จะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์ตอนนี้เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านและยิ่งลักษณ์ชินวัตรทักษิณชินวัตรออกมาขยับเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นก็ทำให้พวกสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมที่ดักดานมาอย่างชั่วนาตาปีนั้น ก็ได้ออกมาหาที่ยืนอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งครับท่านรวมถึงไอ้ช้างชาติด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เดินทางไปแพ้แล้วแพ้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่ามา signature แห่งความพ่ายแพ้นั้นยังคงติดตรึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเช็คก่อนมันยังไม่ตัดนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียว โดย ล่อและอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยเริ่มผ่านมาเจออีกแล้วอีเอเย้ยลูกป๋าเนาะคงได้เป็นได้แค่สสสอบตกตลอดชาตินะครับท่านรับรองครับท่านสมัยหน้าถ้าเกิดสมมติอีนี่ ได้รับการเลือกตั้งมานะครับท่านผู้ชมให้เอาขี้หมามาพ่นใส่หัวกระบาลผมได้เลยขอการันตีไว้ตรงนี้เลยว่ายากนะครับท่านผู้ชมส่วนในหัวหน้าเผ่ามักแมงสาบนั้นก็ยังคงออกมาอืมโอ้ยไอเวนี้แม่มึงเอ้ยติดตามประกันรายได้เกษตรกรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการหาที่ยืนอย่างต่อเนื่องไม่เว้นแต่ละวันครับท่านส่วนไออุตตมฟังอยู่นะมึงอย่าเพิ่งตายลุกจากหลุมมาฟังอย่างดูโนกันเลยทีเดียวโดย ประชาชนหลายเดือดร้อนกันมาอย่างชั่วนาตาปีเพราะไอ้อุตตมนี้และไอ้อุตตูหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ที่แน่ใจคือไอ้อุตตมได้ออกมาบอกว่าภูมิใจเหลือเกินในการแจกเงิน ห้าพัน นั้นเป็นการประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับท่านผู้ชมก็แน่ว่าเออเฮ้ยไอ้ควายเอ้ยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ประดักประเดิกอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวด้าน ศาลสั่งพิจารณาคดีรับบัญญินกับพวกปฏิเสธอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอแถลงเรียงไขไว้ตรงนี้ก่อนว่าวันนี้ภาพมันอาจจะเอาขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมและ Facebook ก็โดนแจ้งสแปมอะไรกันว่าเนี่ยมันจะ แม่มึงเอ้ยขัดใจยิบหาย มันโดนไปหมดแล้วนะครับท่านและตอนนี้สิบปีสลิมเป็นอย่างไรบ้างครับท่านสำหรับพวกสลิมลอดช่องนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยนี้ข่าวสดออนไลน์แจ้งเข้ามาสิบปีสลิมอ่าจากใบตองแห้งนะครับท่านผู้ชมพิถึกอรรถกิจหรือเปล่านั้นสิบปีสลิมสิบปีพฤษภาห้าสามแฮชแท็กตามหาความจริงพิษพงศวัสดิ์ตั้งหัวข้อสังเกตว่าความพยายามปฏิเสธของฝ่ายปฏิปักษ์เสื้อแดงรุนแรงขึ้นเป็นระบบขึ้นแม้คณะก้าวหน้าออกมาปลุกกระแสสังคมอีกฝ่ายหนึ่งก็ยิ่งต่อต้านโดยยังยึดตามความติดเชื่อนะครับท่านผู้ชมและขุดข้อมูลเก่าไม่เปลี่ยนแปลง ขอแถมว่าซ้ำร้ายคณะก้าวหน้ายิ่งเป็นเป้าเกลียดชังยิ่งกว่าทักษิณจตุพรณัฐวุฒิด้วยซ้ำเพราะการยิงเลเซอร์ฉายหนังต้อนพิธีกรคาช่องนะครับท่านผู้ชมโดยช่องไอ้สามนิ้วนั้นได้โดนช่อพนิกาครับท่านบรรเจิดไม่หยุดยั้งนั้นหลังจากที่ควายไม่รู้จักเลยถังแก๊สหรือถังดับเพลิงนั้นแยกไม่ออกหรือเปล่านั้นนะครับท่านผู้ชมมีชื่อเรียกอีกในนามหนึ่งว่าเป็นสลิมนะครับท่านผู้ชมเป็นสลิมลอดช่องนะครับท่านโดยตอนนี้ผมก็เลิกแจกสลิมไป ชั่วนาตาปีแล้วนะครับท่านผู้ชม มาต่อครับท่าน เพราะการยิงเลเซอร์สายหนังต้อนพิธีกรขาช่องเรียกร้องให้ปฏิรูปกองทัพกระบวนการยุติธรรมเชื่อมเหตุการณ์ห้าสามให้คนรุ่นรุ่นใหม่ยิ่งทำให้สลิมฝังแค้นนะครับท่านผู้ชมข้างแค้นธนาธรปิยบุตรช่อเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่น่ากลัวกว่าแมวตู่เต้นนะครับท่านผู้ชมที่ถูกเล่นงานจนอ่วมไปแล้วนั้นคำว่าสลิมเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีห้าสามนะครับท่านผู้ชมเมื่อม็อบเสื้อหลากสีออกมาต่อต้านข้อเรียกร้องยุบสภาของเสื้อแดง มีผู้ใช้คำนี้ใน พันทิปและบก.ลายจุดเอามาเผยแพร่จนใช้กันไปที่ติดปากนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสลิมลอดช่องนั้นถ้าเกิดผมได้ชื่อว่าผมเป็นสลิมลอดช่องนั้นนะครับท่านผู้ชมคงจะเสียชื่อเสียงวงตระกูลอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยพวกนี้มันจะชอบออกมาเลียเผด็จการอย่างชั่วนาตาปีครับท่านและหมอไม้ชี้ฟังอยู่นั่นมึงก็อย่าเพิ่งผ่าศพอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหยุดได้แล้วตอนนี้หันไปผ่าศพด้านอื่นบ้างมันประสานงานกันอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวอย่างดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมอีโง่เล่นระเบิดนั้นก็ไปงานศพไอ้นี่ก็จะรอผ่าศพท่านอยู่มันทำงานประสานงานกันอย่างดิบดีไม่เว้นแต่ละวันและชังชาติก็ออกมาหาที่ยืนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พ่ายแล้วพ่ายอีกนะครับท่านผู้ชมเป็นนักพ่ายแพ้มืออาชีพนั้น อืมก็ผมไปถามพ่อผมมาครับท่านบอกว่าโอ้โห แบบนี้นะ คนติดตามเพจมีอยู่ไม่กี่รายครับท่านแม่มือไม่ทราบว่าจ้างคนมากดติดตามหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ส่วนการบินไทยนั้นก็จะเอาศรีธนญชัยลอดช่องนะครับท่านมีแพรวแววเข้ามาว่าจะเอาศรีธนญชัยลอดช่องนั้นเข้าไป นั่งในบอร์ดการบินไทยนะครับท่านผู้ชม ก็อาจที่จะทำให้เจ๊งอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวตามมาอีกเรื่อยๆอย่างชั่วนาตาปีก็อาจที่จะเป็นได้ครับท่านโดยตอนนี้อืมอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห มาอีกแล้วครับท่านป้าลำไยของเราส่งเข้ามาประกวดนะครับท่านผู้ชมโดย อืมสนุกแจ้งเข้ามาด็อกเตอร์นฤมล <laughs> โอ้โหถ้าเป็นด็อกเตอร์แล้วมีสมองระดับ ฝังชิปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมระดับชิปหายแบบนี้นั้นผมยอมเป็นไอ้ควายดีกว่าครับท่าน <laughs> ด็อกเตอร์นฤมลมั่นใจหกปีนายกประยุทธ์ไอ้โง่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ควายเอ้ยไม่ใช่อีกนายกประยุทธ์ ไม่ล้มเหลวเออไม่ล้มเหลวแก้ปัญหาหลากหลายนะครับท่านผู้ชมด็อกเตอร์แหม่ม confirm ไอ้ประยุทธ์โง่จริงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยประยุทธ์ฉลาดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตาฝาดครับท่านตาฝาดตาฝาดไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดย ได้ออกมาเลีย พลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องครับท่านโดยความเป็นจริงนั้นมันอาจที่จะฉลาดกว่านี้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อเคียงคู่กับผู้นำระดับดิวิชั่นสี่นะครับท่านผู้ชมเป็นระดับที่สมองฝังชิปทำให้บ้านเมืองชิปหายมาถึงทุกวันนี้นั้นอืมไอ้ป้าลำไยก็อาจที่จะต้อง downgrade หัวสมองลงมานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดฉลาดเหลือล้นทนเหลือไหลนั้นอาจที่จะเกินหน้าเกินตาไอ้ประยุทธ์ก็อาจที่จะเป็นได้นะครับท่านผู้ชมโดย ตอนนี้นั้นมัน เห็นหน้ามันแล้วรู้สึกสมเพชครับท่านเป็นหนึ่งใน บุคคลที่หยาบคายที่สุดตั้งแต่ชีวิตนี้ผมเกิดมานะครับท่านผู้ชมที่ดำรงตำแหน่งนายกแล้วหยาบคายแบบนี้นะครับท่านเอาภาพขึ้นจอไม่ได้ก็ขึ้นแค่นี้นะครับท่านผู้ชม โดย แม่อยากจะใช้คำแรงกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับท่านก็ผ่านไอ้ทหารติดชึ่งนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้สภาวะการสาปแช่งนั้นเป็นไปอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนพรรคแมลงสาบฟังอยู่นะมึงก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยพรรคนี้นั้นจะเก่งอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในเรื่องการเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะครับท่านผู้ชม และการไม่เคยพ่ายแพ้เอ้ยการพ่ายแพ้อย่างเลือกการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องนั้นก็ทำให้พวกมันหลอนไปเล็กน้อยถึงขนาดหนักเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่มีไทยรักไทยเกิดขึ้นมานั้นไอ้พรรคแมลงสาบนี้ก็ไม่เคยชนะการเลือกตั้งอีกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวช้าๆนะครับไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมไอ้พรรคนี้ผมก็ดีตีเป้าไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องยังไงมันกับเผด็จการเข้ากันได้แน่เพราะว่ามันเป็นพรรคส้นตีนนะครับท่านผู้ชม ไปตะโกนในโรงหนังเฉลิมไทยนั้นก็ไปมาแล้วโดยพอนั้นก็จริงด้วยครับท่านโดยทำการเปลี่ยนตัวหัวหน้านะครับท่านผู้ชมทำเป็นการเปลี่ยนม้าศึกนั้นก็เป็นแค่ปาหีนะครับท่านผู้ชมหลอกได้เฉพาะลอดช่องควายๆเท่านั้น ก็เป็นสถานการณ์ที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นให้ประชาชนทั้งหลายได้รับฟังกันครับท่านและถ้าเกิดหากใครอยากเป็น ผู้สนับสนุนช่อง Nutview นั้นก็ กดสมัครได้นะครับท่านผู้ชมมีตั้งแต่ห้าสิบบาทร้อยบาทแล้วก็สามร้อยบาทครับท่านผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนอย่างรุนแรงผู้สนับสนุนอย่างหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับสี่คนทั้งหลายที่กดเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถ้ารวมผมด้วยนั้นก็มีสี่คนแล้วครับท่านโดยผมต้องทำเป็นแบบอย่างนะครับท่านผู้ชมและเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับท่าน